Mua năm vé cho năm người.
เดิน โบชัวมาให้ผมอ่านนะครับ มันก็เป็นภาษาอะไรอะภาษาจีน ภาษาเกาหลีซะส่วนใหญ่เก่านะครับผม
เดินเข้าเมืองเก่า
เดี๋ยวผมก็จะไป กรวดน้ำหยาดน้ำให้กับ นี่นะครับ แม่ชีกิเตมศักดิ์พิสุณีพิสุณี
Pháไปไหน Sao? โอเค
ครับผม บริการก็ดีนะก็ทำเรียบร้อยทุกทาง ไหนพี่สุนีลองเล่าประวัติซิว่ามันยังไงนะครับ มันเป็นเมือง รู้ไหม
Bao giờ chị ơi,
หมีเซินเหรอชื่อจริงๆ อ๋อ หมีคือ คนเวียดนามเขาก็มาเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะ ท่องเที่ยวเยอะ โอ้ด้วย ดูดิ แล้ว <laughs> เขาหายใจยังไงเนาะ
เนาะ
<laughs>
ค่อยๆถอดทีละท่อน
ทางประวัติศาสตร์นะครับ น่าจะเป็นเขมรมาสร้างไว้นะ แต่เขาได้ feel ที่มันยังมีความตะไคร่อะเนาะ เฟิร์สภาพโอเค Welcome your home นี่ทีมของเรา นี่นะครับ ทีมที่เคยไปอยุธยาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยมาที่นี่นะครับ บ้าน บ้านของเขาเอง <laughs> คุณแม่ โอ้โห เราจะเดินขึ้นไป นี่นะครับ นี่นะครับเรามาที่ซิวลิน เราจะไป ส่วนที่สองสมบูรณ์ด้วย นั่งพักแล้วครับ คุณยายนะครับ ทีมเราทีมเราครับทีมเรา สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ก็เหมือนของไทยบางที่เนาะ เพราะว่าบางทีมันก็เหลือแต่ฐานเนี่ย ของเก่าเนี่ยมันต้องเป็น หิน นะครับ สนุกกันมากเลยนะครับ เราต้องถ่ายคนที่ไม่ค่อยชอบให้ถ่าย ก็ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ก็ มันก็จินตนาการไม่ค่อยออกเนาะ ก็คนก็คงไม่ค่อย เจอของเรานะครับผม อายุรวมกันก็ประมาณแปดร้อยปี โอเค ลุยกันต่อครับผม พร้อมเดินทางกันต่อนะครับ คือของเก่าเนี่ยผมว่าคงจะถูกไอ้นั่นอะดินอะไรพวกนั้นกลบไปหมดแล้วอะ เราจะกลับกันแล้วนะครับ